ไม่คิดทิ้งแม้ภรรยาตามองไม่เห็น เรือนรักชรินทร์-เพชรา รักอมตะ 50 ปี ชีวิตบั้นปลายอยู่ดูแลกันและกัน แม้อายุจะ 89 ปีแล้ว ก็ยังคงแข็งแรงสำหรับศิลปินแห่งชาติชรินทร์ นันทนาคร ที่พร้อมขึ้นคอนเสิร์ต 2 ทศวรรษชรินทร์ อินคอนเสิร์ตหมายเลข 20 มหากาพย์แห่งบทเพลงที่กำลังจะเกิด หลัง 2 ปีที่ผ่านมาทำให้แฟนเพลงคิดถึงคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุง เพลงไทยสากลจึงตั้งใจกลับมาจัดอีกครั้งพร้อมค้นเอาผลงานอมตะกว่า 20 เพลงมาเลยทีเดียว นอกจากนี้ชรินทร์ นันทนาครได้เผยเคล็ดลับสุขภาพแข็งแรงว่า ออกกำลังกายทุกวันวิ่งสม่ำเสมอวันละ 1 กิโลเมตร เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตณบ้านอันงดงามสะอาดตาโอ่โถงเงียบสงบเป็นส่วนตัว ประดับประดาไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ทั่วบริเวณให้ความร่มรื่น เพียงได้แลเห็นก็นึกรำพันได้อย่างไม่ยากเย็นเลยว่าเหมาะสมแล้วที่จะเป็นที่พักกายพักใจของเอกอัครศิลปินเจ้าของน้ำเสียงที่ชนะไปทั้ง10ทิศ และอดีตนางเอกสาวที่สวยที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยเท่าที่เคยมีมา วินาทีที่คุณชรินทร์ในวัย 83 ปีที่ยังเปี่ยมล้นไปด้วยความกระชุ่มกระชวย และรุ่มรวยอารมณ์ขันเดินประคองกอดแขนคุณเพชราในวัย 70 ปีที่ยังคงไว้ด้วยความงามสง่า ความสุขที่ทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันในฐานะคนรักกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นแต่แล้วฝันร้ายก็เริ่มย่างสามขุมเข้ามาเมื่อคุณอาเพชราต้องประสบปัญหาที่ดวงตา จนถึงขั้นศูนย์ดวงตาเขาร้องไห้บอกกับผมว่า เธอตาฉันไม่เห็นแล้ว ผมก็กอดเขาไว้ตอนนั้นผมรู้เรื่องนี้แล้วเพราะหมอเขาบอกกับผม ผมจึงพูดกับเขาอย่างหนักแน่นไปว่า เธอจำไว้อย่างเดียว ในชีวิตนะ ฉันจะไม่ทิ้งเธอ หลังประโยควรรคทองนี้ วงสนทนาของเราก็เงียบงันไปด้วยความซาบซึ้งใจชั่วครู่ใหญ่ๆเลยทีเดียว และเมื่อได้พูดประโยคนี้ออกไปผมก็ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ในใจเลยว่า นับจากนี้เป็นต้นไปผมจะต้องประพฤติดี ปฏิบัติดี เป็นที่เชื่อถือของเขาให้ได้ ต่อไปนี้เราจะไปด้วยกัน ตาไม่เห็นไม่เป็นไร จะเป็นกำลังใจให้ ผมจะสู้ ขยันทำงานจัดคอนเสิร์ตดีๆ หาเงินให้ครอบครัว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ